I guess I really don't know what Christmas is all about. Isn't there anyone who knows what Christmas is all about?
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาเจอกันในช่อง GamiiZ1 แล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเห่อเสื้อผ้าจากเว็บไซต์ SHEIN กันค่ะ
Telling what Christmas is all about.
Chestnut roasting.
มีความรู้สึกว่าทุกคนที่ดูช่องนี้อยู่นะคะ อาจจะเบื่อการเห่อเสื้อผ้า SHEIN ของแกมไปแล้วก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เรามีเสื้อผ้า SHEIN 10 ชิ้นนะคะ มาฝากเพื่อนๆนะคะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจอยากสั่งเสื้อผ้าจากเว็บไซต์ SHEIN นะคะ สามารถใช้ส่วนลดนี้เลยนะคะ เพื่อนๆจะได้ลด 15% โดยที่ไม่มีขั้นต่ำค่ะ ทีนี้เรามาดูตัวแรกกันดีกว่า อันนี้นะคะจะเป็นกระโปรงแบบนี้แกมซื้อเสื้อแขนยาวมาไว้เรียบร้อยแล้ว มาใส่คู่กับกระโปรงตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าจะเป็นอะไรที่แบบดูเป็นลุคคุณหนูน่ารักมากๆนะคะ ดูว่าใส่ออกมาแล้วเนี่ยเป็นยังไงนะคะนะแต่ว่าอันนี้ก็คือไม่แพง ชุดที่มาคู่กันทุกคน คือเราเป็นคนที่ชอบอะไรที่แบบเป็นเซตๆมากนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมีความรู้สึกว่าน่าจะหนาไปกว่าอากาศประเทศไทยนะคะกระโปรง นี่สวยไหมสีสวยมาก สีแบบพาสเทล pink pink ทีนี้เสื้อข้างบนมาดูเสื้อข้างบนกัน ความหนามากที่แบบไม่น่าจะเหมาะกับอากาศประเทศไทยอะตัวเธอ นี่เป็นเสื้ออย่างนี้นะคะ เป็นเสื้อสูทมีความอะไร มีความ match กันนี่นะคะ อันนี้ดีกว่า อันนี้เป็นสิ่งที่เราตื่นเต้นมากอยากได้มาก เพราะว่าลายสวยก็จะเป็นงานแบบ bodysuit มีความแบบแนวแนวอะชิคๆนะคะ ใส่กับกางเกงสีดำซึ่งซื้อกางเกงสีดำมาเหมือนกันนะคะ เกงสีดำเนี่ยหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ ความรู้สึกว่าอันนี้เนี่ยมันน่าจะยาวไปเดี๋ยวทำวิดีโอเสร็จจะต้องเอาไปตัดขาอีกแล้วนะคะ กางเกง SHEIN ค่อนข้างที่จะยาวทุกคน คือทุกตัวที่แกมซื้อมาแกมต้องเอาไปตัดขาหมดเลยนะคะ เสื้อสีครีมที่ซื้อมาเอาไว้ใส่ไปทำงานเก๋ๆ อันเนี้ยผ้าดีด้วยเนี่ยไม่มีอะไรมากคือใส่กับกางเกงยีนก็ได้ใส่กับกระโปรงก็ได้นะคะ แล้วเนื้อผ้าเนี่ยดีอยู่ไม่หนามากนะ เสื้อแบบรูดๆแต่เรามีความรู้สึกว่าอันนี้เนี่ยแกมลองใส่ไปแล้วเหมือนจะคอลึกไปนะคะเดี๋ยวแกมใส่ให้เพื่อนๆดูว่าอันนี้เนี่ยใส่ออกมาแล้วเป็นไง เรามีความรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยเหมาะกับงานซัมเมอร์มากกว่างานอากาศหนาวนะ เป็นชุดกระโปรงอีกตัวฉันเลือกเสื้ออะไรมาทำไมมันมีแต่หนาๆทั้งนั้นเลย นี่อันนี้เป็นกระโปรงแบบเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นกระโปรงยาวหนามากทุกคนใส่ได้ไหมเนี่ยไม่น่าจะใส่ได้อ่ะคือมันดูในรูปแล้วมันไม่หนาไงแต่พอได้มาแล้วแบบมันมีความหนาอยู่อะแก ฉันจะไปใส่ตอนไหนวะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้นะคะเป็นเสื้ออย่างนี้เป็นงาน crop top แต่ว่าเป็นแขนยาวนะคะมาใส่กับกางเกงยีนได้แม่และแล้วฉันก็พบสิ่งที่ฉันใส่ได้ทุกคน
Every day is gonna play out the same.
อ่ะอีกตัวหนึ่งนะคะจะเป็น ชุดกระโปรงลายดอกสีชมพู ใส่ไปไหนไม่รู้แต่ที่รู้ซื้อมาก่อนโอ้ my god สีสวยมากมีความรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะใส่สวย แล้วนะคะสำหรับการเห่อเสื้อผ้า SHEIN ครั้งนี้นะคะถ้าใครมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์มาได้ข้างล่างนะคะส่วนวันนี้น้องแกมลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไงเราเจอกันวิดีโอหน้าวันนี้ก็ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ